สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ ถึงกับรำคาญสุดๆเลยนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พระเอกลิเกสุดรำคาญ หลังหมอลำสาวรุงรังแบบนี้ หลุดคำพูดนี้ทันทีเกิดอะไรขึ้น ปาดพี่น้องคือว่าสุดรำคาญนะครับ มันมีประเด็นอีหยัง เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ สดสดร้อนร้อนๆนะครับ ทางเพจอีเซียมภาคห้านะครับ ได้มีการออกมาโพสต์นะครับ เป็นคลิปนะครับของทางพระเอกลิเกนะครับ กับทางหมอลำสาวท่านหนึ่งเพจอีเซียมเพื่อนโพสต์ไว้แบบนี้ครับ บอกว่า ก็บอกอย่าจับหัวไงนะครับ แล้วในคลิปนะครับ เป็นคลิปทางพระเอกลิเกเพิ่นกำลังนั่งไลฟ์สดอยู่นะครับ กับทางผู้ชายอีกคนหนึ่งแล้วกันพี่น้องนั่งข้างๆกันนะครับ เพิ่นกะพระเอกลิเกนี่ก็ยิ้มแย้มนะครับ อารมณ์ดีเลยครับพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างดีเลย แต่นะครับหมอลำสาวคุณพอพอนะครับ กลับไปลูบหัวเล่นหัวพระเอกลิเกนะครับแล้วก็ว่าว่าเปลี่ยนการสระหัวไหมนะครับ ก็คือความหมายก็สิหมายถึงว่าเปลี่ยนกันสระผมบ่ประมาณเนี่ยครับ หลังจากนั้นนะครับ พระเอกลิเกนี่หันไปเลยครับ ผู้ใดเห็นนี่ก็เข้าใจทันทีเลยว่ารำคาญสุดรำคาญเลยนะครับ พระเอกลิเกก็เลยบอกว่า แล้วจะมาละเอียดอะไรกับผมตอนนี้เนี่ยประมาณเนี่ยครับกับความหมายคือว่าเลี้ยวสีม้าเว้าเลี้ยงสระผมสีม้าเว้าเลี้ยงสระหัวสระผมอีหยังตอนนี้ประมาณนี้สีม้าสวนกันแบบว่าเปลี่ยนกันสระผมไหมอีหยังตอนนี้ประมาณเนี่ยพี่น้อง พระเอกลิเกนี่เรียกได้ว่ารำคาญเลยครับ ถึงขั้นหันไปบอกแล้วบัดที่นี่เพื่อนก็น่าสิตั้งสติได้ว่าไลฟ์สดอยู่พระเอกลิเกก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเขาก็เอาไปว่าเอ่อเดี๋ยวเขาก็สิเอาไปเว้าอีดอกประมาณเนี่ยพี่น้องก็หมายถึงว่าเดี๋ยวเขาก็เอาไปพูดอีกหรอกนะครับ ซึ่งความหมายก็คือว่าไลฟ์สดอยู่แต่คุณยังมาบอกว่า ไปสระหัวนำกันบ่ไปเปลี่ยนกันสระผมบ่ประมาณเนี่ยครับพระเอกลิเกก็เลยย่านว่าคุณเนี่ยสิเอาไปเว้าว่า สกปรกตีหัวบ่สะอาดตีจังค่อยสิชวนกันไปสระผมไปสระหัวประมาณเนี่ยครับพี่น้องพระเอกลิเกนี่หันไปบอกเลยนะครับว่าง่ายๆรำคาญสุดๆนั่นแหละครับถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะพี่น้องเอาตรงๆกะเป็นตารำคาญอยู่ดอกครับเพิ่นนั่งเว้านั่งไลฟ์สดอยู่อันนี้ก็ไปลูบหัวเล่นหัวอยู่แล้วก็บอกว่า เปลี่ยนกันสระหัวไหมประมาณเนี่ยพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับทางหมอลำสาวคุณพอพอเพิ่นก็เลยบอกว่า ไม่ใช่ ก็คือว่า ผมสวยไง ผมตรงไงประมาณเนี่ยพี่น้องเพิ่นก็แก้ตัวไปอีกนะครับ หลังจากที่พระเอกลิเกว่าภาษาบ้านเฮาก็คือหันไปให้ให้นั่นแหละครับ คุณจะมาละเอียดอะไรกับผมตอนนี้นะครับที่มาวุ่นวายอย่างกับหัวกับผมตอนนี้ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ เอฟ ซี เห็นคลิปนี้นะครับกับคอมเมนต์นะครับ ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์สู่ฟัง ท่านแรกเพื่อนบอกว่า พังพรนี่รุงรังเนาะ ไปสาหัวเจ้าของเนี่ยนะครับ เหนียวปานตังเมนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า เขารำคาญ <laughs> ฮ่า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 อาการเริ่มออก นี่เพิ่งเริ่มต้นค่ะ น้องเอ้ยนะครับ ท่านต่อมาบอก เป็นผู้หญิงที่น่ารำคาญมาก ไม่เคยชอบแถมเกลียดมากด้วยนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมากะคล้ายๆกันพี่น้อง ท่านนี้บอกว่า ย้ายอันนี้เป็นตาเขาหุนหวยเนาะ น่ารำคาญคัก ให้เวลาส่วนตัวเขาเนี่ยย้ายนะครับ เขานั่งไลฟ์สดอยู่นะครับ กับอีกคนนึงนะครับ ผู้ชายข้างๆก็นั่งอยู่ แต่เจ้ากลับไปเล่นหัวไปลูบหัวเขาอยู่จังสั้นแล้วก็บอกว่าเปลี่ยนกันสระหัวไหมนะครับ เพิ่นก็สิอยากหวานอยากสวีทนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ก็บ่ได้เบิ่งสถานการณ์เลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่า เป็นตาหน้ารำคาญนะครับ เป็นตาหน้ารำคาญจริงๆแหละ ผมก็ไม่ชอบนะครับ ผู้หญิงที่ชอบนัวเนียเราตลอดเวลา มันไม่ได้ดูน่ารักเลยนะครับ ท่านสุดท้ายคอมเมนต์สั้นๆบอกว่า จะอยู่รอดถึงสิ้นปีนี่บ่น้อนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ เอฟ ซี บางท่านบางคนนะครับ พระเอกลิเกนะครับ เรียกได้ว่าสุดจะรำคาญเลยนะครับกำลังนั่งไลฟ์สดอยู่นะครับ แต่ทางหมอลำสาวกับมาเล่นหัวลูบหัวอยู่นะครับ แล้วก็สวนกันว่า ไปเปลี่ยนกันสระหัวบอประมาณนี้นะครับ พระเอกลิเกเพิ่นก็เลยให้ให้นิดนึงประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ